เสพดราม่าเจอข่าวหนักมาก็หลายวันเสพดราม่าวันนี้ชวนจิบชาไข่มุกมุงดูดราม่าระดับทวีปเมื่อแบรนด์ชาไข่มุกของแคนาดาเคลมว่าดีกว่าชาไข่มุกของเอเชียงานนี้สาวกชาไข่มุกแห่งเอเชียยอมไม่ได้ตีตั๋วขนทัวร์ไปลงข้ามทวีปกันเลยจ้าสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายการหนึ่งของแคนาดาชื่อว่า Dragon's Den เป็นรายการที่ให้นักธุรกิจเสนอไอเดียผลิตภัณฑ์ของตัวเองให้กับนักลงทุนที่อยู่ในรายการค่ะและถ้านักลงทุนคนไหนสนใจเขาก็จะออกเงินลงทุนให้แลกกับหุ้นของบริษัทซึ่งในรายการนี้จะมีนักลงทุน 6 คนค่ะหนึ่งในนั้นเป็นนักลงทุนชื่อซือมู่หลิวเอาจริงๆเขาก็เป็นนักแสดงชาวแคนาดาเชื้อสายจีนนะคะแสดงนำในภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่เรื่องชางชีไงในรายการนี้มีนักธุรกิจ 2 คนชื่อเจสสิก้ากับเซบาสเตียนเขามาเสนอธุรกิจเป็นเครื่องดื่มที่ดัดแปลงมาจากชาไข่มุกโดยทำมาจากน้ำผลไม้และชาคุณภาพสูงเขาว่าแบบนั้นนะส่วนไข่มุกก็เปลี่ยนเป็นไข่มุกแบบที่กินแล้วเปาะแปะแตกในปากนะคะใช้ชื่อยี่ห้อว่าบ๊อบบ้าพร้อมกับตั้งเป้าหมายว่าต้องการเงินลงทุน1ล้านดอลลาร์เพื่อแลกกับหุ้น 18% ของบริษัทซึ่งในรายการทั้งสองคนเขาก็พยายามจะ present นำเสนอสินค้าของตัวเองว่ามันน่าสนใจยังไง จุดดราม่ามันอยู่ตรงนี้เมื่อการนำเสนอไปพาดพิงถึงชาไข่มุกแบบ original หรือว่าแบบดั้งเดิมอะค่ะประมาณว่าเครื่องดื่มยอดฮิตที่มีน้ำตาลสูงจะแน่ใจได้ไงว่าส่วนผสมข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างแต่เราเปลี่ยนให้มันดื่มง่ายขึ้นสุขภาพดีมากขึ้นของพวกนั้นนะกำลังจะตกยุคไปแล้วซือมู่หลิวที่นั่งอยู่ในรายการได้ยินดังนั้นคงรู้สึกแปลกๆนะพยายามจะท้วงว่าเฮ้ยผมรู้นะว่าชาไข่มุกเนี่ยมันมีส่วนผสมของอะไรบ้างก็เขาเป็นคนเอเชียนะเนาะสองนักธุรกิจก็ยัง present ต่ออีกว่าวันแรกที่เปิดตัวนี่ทำรายได้มหาศาลนะที่เปิดตัวไป2อย่างก็คือชาไข่มุกพร้อมดื่มแบบมีแอลกอฮอล์กับไข่มุก popping แบบพกพาเอาไว้ใส่กินกับเครื่องดื่มอะไรก็ได้พอได้เวลาชิมทุกคนชิมปุ๊บก็ร้องโอ้อ้าวว้าวอร่อยมากเลยซือมู่หลิวก็โอเคกับเขาเหมือนกันแต่เขาพูดว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันมีความพยายามจะเอาชาไข่มุกใส่ในขวดมานานแล้วแต่มันยากจะรักษารสชาติไว้ได้สิ่งที่กังวลก็คือคุณไปพาดพิงชาไข่มุกแบบดั้งเดิมเขาเอเชียเนี่ยก็ทำมานานแล้วแล้วบอกว่าเอาของเดิมมาทำให้ดีขึ้นเนี่ยนี่มันฉวยโอกาสชัดๆระหว่างนั้นเจสสิก้าหนึ่งในนักธุรกิจที่กำลัง present ก็ทำท่า มองบน <laughs> ในทำนองว่าจริงๆแล้วก็มี partner อยู่ที่ไต้หวันนะคะแล้วก็ไต้หวันเนี่ยเป็นชาติต้นตำรับชาไข่มุกอยู่แล้วไงเธอเป็นคนคิดสูตรทั้งหมดแล้วก็เป็นคนผลิตไข่มุกด้วยอ้าวนั่นก็ทำให้ซือมู่หลิวสวนกลับไปว่าดูจากขวดก็เห็นอยู่ไม่มีตรงไหนที่คุณบอกเลยว่าผลิตหรือว่าสูตรมันมาจากไต้หวัน นี่คุณมาเคลมแปะยี่ห้อบ๊อบบาร์แล้วมาบอกว่าดีกว่าดั้งเดิมเขาเนี่ยนะสุดท้ายตามกติกาของรายการซือมู่หลิวก็ต้องบอกปัดธุรกิจนี้ไปและให้เหตุผลว่าเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชาไข่มุกเป็นที่น่าสนใจแต่ธุรกิจนี้แสวงหากำไรจากวัฒนธรรมเอเชียหลังจากที่รายการนี้ on air ไปเกิดดราม่าใหญ่โตในโลกโซเชียลค่ะโดยเฉพาะชาวเอเชียที่ไม่ปลื้มอย่างมากเข้าไปคอมเมนต์ในโซเชียลของรายการส่วนใหญ่ไม่สนับสนุนบางก็บอกว่าไอ้ไข่มุกที่เคี้ยวและเปาะแปะแตกในปากเนี่ยไม่ใช่ของใหม่เลยแบรนด์เอเชียเขาทำมาตั้งนานแล้วฝั่งตะวันตกก็ไม่รู้จักกันเองบางก็บอกว่าการตลาดแบบ bully marketing แค่ออกมาบอกว่าของตัวเองต่างยังไงโดยให้ความเคารพกับของเดิมก็ไปต่อได้สบายๆทำไมต้องไปกดคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูสูงขึ้นด้วยกระแสดูไม่มีทีท่าว่าจะแผ่วและส่อดราม่าขึ้นทุกวันจนทางซือมู่หลิวและทางรายการต้องออกมาปรามให้ชาวเน็ตหยุดการกระทำที่ล้ำเส้นได้แล้วอย่างเช่นส่งข้อความถึงขั้นขู่ฆ่าเขาอย่างเงี้ยโอ้มันใช่เรื่องไหมแล้วก็ขอโทษความเห็นของเขาที่ทำให้แบรนด์ต้องเจอเรื่องแบบนี้ ท้ายที่สุดทางแบรนด์บ๊อบบ้าชี้แจงขอโทษแบบยาวๆผ่านทางโซเชียลค่ะระบุประมาณว่าขอโทษอย่างสุดซึ้งกับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากคำพูดและการกระทำของเขาในรายการโดยบอกว่าภาษาที่เขาพูดนั้นคือเป็นภาษาอังกฤษแต่ภาษาที่สองเขาไม่ถนัดภาษาหลักที่เขาใช้เป็นภาษาฝรั่งเศสก็เลยอาจจะมีผิดเพี้ยนกันไปบ้างยืนยันว่าจะเปลี่ยนรูปแบบผลิตภัณฑ์วางกลยุทธ์ทางการตลาดใหม่เพื่อแสดงให้เห็นว่าเคารพต่อเอเชียมากยิ่งขึ้น ชายี่ห้อบ๊อบบ้าขายที่แคนาดาฝรั่งเศสและสหรัฐไม่มีขายในไทยนะจ๊ะเสพข่าวนี้ไปก็อย่าเครียดเพราะในยามทุกข์เรามีชาไข่มุกเป็นพลังงาน360แคลอรี่ฟูดฟูดดูดแล้วก็จบ